ครับก็ขอสวัสดีทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ได้มาถ่ายงานที่สวนให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็เป็นการ เทหินนะครับ เทหินทางจอดรถที่สวนเรานะครับ ข้างๆกับต้น รั้วไทรเกาหลีนะครับ แล้วก็ได้สั่งหินมาเทนะครับ แล้วก็ได้เกลี่ยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พอดีถมดินใหม่นะครับ แล้วหน้าฝนเนี่ย ฝนมันตกแล้วรถเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็เลยสั่งหินมา ลงนะครับที่สวน ก็เทตั้งแต่ ทางเข้านะครับ ทางเข้า จนไปถึง นู่นนะครับ จนไปถึง บริเวณที่เข้าไปจอดรถได้ นะครับ หินหินที่เราใช้นะครับ หินที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกหินว่า สามทับสี่นะครับ เป็นหิน ที่ ก้อนใหญ่นิดนึง เพราะทำไมเราถึงเลือกใช้หินที่มัน ก้อนใหญ่นะครับ ก็เพราะว่า เวลา มันรถเหยียบนะครับ มันจะได้ไม่ยุบนะครับ ก็เทเข้าไปหนาเหมือนกัน ประมาณสักสี่ ประมาณห้าเซนได้นะครับเนี่ยครับ เทหนาเหมือนกัน ก็ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ บางท่านก็เอาหินคุกหรือว่าหินเกล็ด เล็กๆมาลง แต่ผมมองว่ามันเวลารถเหยียบมันก็จมไปกับดิน มันก็เละเหมือนเดิม ที่สวนเราก็เลยเลือกใช้เป็นหินเนี่ยครับ หิน หินสามทับสี่นะครับ หินสามทับสี่เพื่อมาใช้ปูถนนให้รถวิ่งเข้าสวนได้นะครับ ถ้างั้นติดปัญหาว่าเละนะครับ เละเละแน่นอนนะครับ ใครที่ กำลัง มองหาหรือกำลัง ต้องการแก้ปัญหาทางเข้าสวนนะครับเละๆเนี่ย แนะนำเลยหินสามทับสี่ อ่ะจบเลยทีเดียว ซึ่งจะมีราคา อ่า ที่แถว แถวอ่าแล้วแต่ แถวตามอ่าหมู่บ้านหรือพื้นที่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับ หมู่บ้านหรือพื้นที่ นะครับ แล้วก็ ปูเรียบร้อยครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเราครับ สวัสดีครับ